สวัสดีครับผมกันต์เชียงใหม่นะวันนี้มาดูเป็น รูปหล่อใบโพธิ์นะครับของหลวงปู่คำปันนวัดสันโป่งจังหวัดแม่ริมนะครับแบบนี้ก็สร้างมีเนื้อเงินนะ108องค์แล้วก็นวะ799องค์นะครับ นี้ปลุกเสกหลายหลวงพ่อนะครับรวมนะครับแบบนี้ เป็นเนื้อนวะโลหะแบบนี้นะครับนี่ แกะพิมพ์ได้สวยงามนะเห็นไหม ลึกคมนะครับ น่าจะไม่มีเก๊นะครับเมื่อก่อนแพงมากเลยนะเมื่อก่อน หลายๆพันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หลักพันต้นๆนะครับ 2,000 กว่าบาท 3,000 อะไรเงี้ยนะครับนะเผื่อใครเจอนะแบบนี้ยินดีรับเช่านะ ก็ยังพอมีราคานะแต่ว่าราคาก็ drop ลงเยอะนะครับ ปี19นะวัดสันโป่งข้างล่างก็ตะไบเป็นแบบนี้หยาบๆนี่นะครับนี่ก็กล่องเดิมๆเลยนะ นี่ นะครับใครมีก็ ส่งรูปมาดูได้นะยินดีรับเช่านะก็จะมีเป็นรูปหล่ออาจารย์มั่นด้วยนะครับที่ออกพร้อมๆกัน นะครับนะแบบนี้ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้ยินดีรับเช่านะครับขอบคุณครับ